สวัสดีครับพี่น้องครับผมก็ช่องบาร์ระเบิด Official ครับโอ้มากินข้าว กับข้าวเที่ยงนี่มัน นี่เฮาก็อยู่นำกันจังซี่ล่ะ
ที่นี่ล่ะ
แล้วโชคดีที่ว่าเฮามีร้านตำบักหุ่งอยู่หน้าร้าน
ใช่ปะ อร่อย กูตำปลาทะเลเปล่าเราได้ยินเขาพูดแล้ว
ขอพูดที่เส้นน้ำปลาข่อยกันแน่
นี่ไม่กิน กินแบบ ง่ายๆ ถ้าเพิ่นเฮ็ดแนวกินก็ ตามสั่งนี่บ่ได้ไปไสแล้ว
ได้ขายบ้างมันนี่นะ
เอาปลาแดกตอนหนึ่ง
คนมาซื้อบ่
อืม
คนมาซื้อบ่
อืม เห็นบ่เนี่ย อืม จ้าเด้อ
โอ้ย
ต้องไปกับต้องตังแบบ
อืม
อร่อย
นี่เลยเขากินแบบขอบคุณจริงนะครับ
ครับ
ตำบักหุ่ง
มา เร็ว เนี่ย
ครับว่า
มันบอกเปิดกล้องเนาะ
อืมเห็นบ่พี่น้องมันโอ้
โชคมากเมื่อใดล่ะ
ที่กับไปไหนตัวมันก็มีถูกแป้งอยู่เลย
แสดงว่าของเราได้ซ้อมเดือนหน้าแน่เลย
แม่น
อาจจะเป็นวันที่15 15อะไรเงี้ย
อืม
กินไป
ประมาณนั้น
ไม่ใช่ว่าไม่ได้มีขายมา
อืม
ไปไหนนั่น
ตัวนี้
ที่รถกู คือเฮ็ดหยัง
ต้องสอบ
เอาแบบซื้อเด็กหัวมาก เอาแบบหัวว่าทำเศร้าซื้อเด็กหัวมาโหลด
พัทยา
กูอันอย่าลืมเดินช่วงซ้อมอ่ะ เอาเบียร์มาลงน้ำ แล้วก็เปิดดึกๆเลยร้านตำอ่ะ
พัทยาบอก
เจ้าได้ขายแท้
เจ้าไปที่มือวะเนี่ย
จะมาโลกอะไร
อืม
กูจะลงเบียร์ขอลงน้ำแข็ง
เอาโลกยังไงก็บอกว่า
อืม
เกี่ยวกับ
เหลือใส่หมูยอนะ
อืม
อย่างน้อยเหนียวก็จะไม่เป็นร้านค้าใส่
ใช่
เหนียวก็ไม่มี
น่ากินแซ่บเด้อ
จะไม่มี
แต่เดี๋ยวคุณว่านี่
อย่างกับเพื่อนเรียนกับพวกสาว
ทำไมอ่ะ
คนเมาเนี่ย
อืม
อืม
โอ้ย
อืม
เลยกินหอยจะอันไปก่อน
อืมกินแล้ว
อ๋อ
เปิดเดี๋ยว ตัดแล้วนะนักการ
ผู้ใดอยู่บ้านให้ป่ะเนี่ยปักติ้ง
แต่เราได้อยู่ แล้วมันมาสองสาวเนาะ
เดี๋ยวผมสายมันสาย
เรียนหุ่น
แอดพร้อม
อืม
นี่ซ่อนศาสตร์อยู่แล้วอีกคืนนึงมาปูอยู่เลย
เอ๊ะหลับกันเนาะ
ไม่ทำแล้วก็เลยชอบไป เออโล
อืม
ไปยังปลาดุกบ่
นี่เสาแก่
อืมอืม
พูดถึงดูทางไฟฟ้า
หอดใจแล้วนี่หัวก็ไป
น้ำแข็งใส
อืม อืมข้างใน
ไว้ละ
อืมขับรถดีๆโอเค
มาตังเข้าไปต้อง
กันขับรถดีๆ เออฝนตกค่อยไปเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวรถ ฝนตกค่อยไปค่อยขับค่อยไปค่อยมา
หนึ่งโอ้
อืม
ขันมันดีก็เฮ็ดตัวขันบ่ดีก็จะเฮ็ด
ยัง
เรียกว่าเขาจริงเขาปลอม
ไม่ยัง
อย่างลาวโยนไข่ให้เขมร
ข่าวจริงมันสิออกช่อง
อืม
อันนั้นดอก
นั่นล่ะ
อืม
นี่คนมีอยู่ทำอยู่เหรอแม่
อืม เออขันมันดีก็เฮ็ดขันมันบ่ดีก็บ่เฮ็ดล่ะ
ตัวเป็นของเราตัว
ก็สิบ่ดีกว่าคนไทยอยู่บ่
อืม
มาเพื่อนก็หนูสอน
เฮ็ดไปหั่นล่ะเฮ็ดมันดีที่สุดนั่นล่ะ
อืม
ซ่อนให้สวยกัน
เผ็ดปะโอ้ยเหนื่อยบัดเหงื่อแตก
อืม อืม
ผู้ใดเก็บให้เขาซื่อสัตย์บ่เขานั่นบ่ อืม อืม
อืม
แม่นี่ด้วย
อืม
อืม
อืมหมดละ
มาสิบ่หมด
ฝากคลิปต่อไปครับ